สวัสดีครับ ชื่อน้องบูม ภูผาครับ ชื่อจริงชื่อนายภูผาชาริโยครับ อายุ 20 ปีครับ มาจากจังหวัดอุดรธานีครับ
น้องบูมมาจากอุดร ตอนนี้น้องบูมทำอะไรอยู่คะ
เป็นแดนเซอร์หมอลำวงศิลปินผู้ไทยครับแล้วก็เป็นนักร้องพร้อมครับพี่บิว
อ๋อ เป็นแดนเซอร์ เป็นนักร้องพร้อม อยู่วงศิลปินผู้ไทยมาจักปีแล้วคะ
ปีนี้เป็นปีแรกครับ ปีแรกเลย
อ๋อ เป็นปีแรกเนาะ
แม่นครับ
เป็นหยังคือเลือกมาหมอลำไอดอล
อยากมาแสดงศักยภาพของเจ้าของไหมครับ แล้วก็ส่วนตัวของเจ้าของแล้วนี่มักหมอลำมาตั้งแต่น้อยๆทางครอบครัวนี่เป็นหมอลำไหมครับโดยเฉพาะคุณปู่เพิ่นเป็นพระเอกหมอลำเก่า
ค่ะ
เพิ่นก็อยากเห็นล่ะครับ อยากให้หลานลองหมอลำก็เลยตัดสินใจ มาสมัครหมอลำไอดอลครับ ว่าสิมาแต่ซีซั่นที่แรกแล้ว แต่ว่า บ่เตรียมตัวบ่ทันครับก็เลยมาซีซั่นนี้
อ๋อ มื้อนี้เตรียมหยังมาโชว์ให้พี่บิวเบิ่งคะ
มีก่อนล่ำครับ จะเป็นพบรักแม่กองกับล่ำขอนแก่นครับ แล้วก็เป็นเพลงลูกทุ่งครับแล้วก็เพลงซาแบบ
ค่ะ ค่ะ
ลูกทุ่งอีสาน
อ่ะ พี่วิวให้เลือกก่อนที่ถนัดมาเลย คิดว่าถ้าร้องแล้ว นี่ล่ะคือตัวฉัน คือตัวข่อย ขอก่อนหนึ่ง
เป็นก่อนล่ำเป็นบ่ครับ
อ่ะแล้วแต่หนูเลยลูก เพราะว่า พี่อยากเห็นความเป็นตัวตนของเรา เราชอบแนวไหน เรานำเสนอออกมาแบบนั้น ขอแบบ ขอกลอนลำหรือเพลงที่ร้องแล้วคิดว่าเราจะทำได้ดีแล้วมันจะสามารถเป็น ใบเบิกทางให้เราผ่านเข้ารอบเนี่ย คิดว่าเรามั่นใจ
พบรักแม่กองครับ ขอเป็นเกินเพลงแล้วก็เกิน ใจ ประสงค์สร้างบุญพา
ใส่เต็มเลยนะ
เต้นเป็นบ่ครับ ผมนึกว่าฟ้อน
เต้น ขอเต้นไม่ต้องร้องก็ได้ ขอดูลายเต้น
ไอเอบิว ร้องเพลงอะไรภาษาครับ ผมที่เต้น
อ๋อโอเคได้ค่ะ
โอเค
มา
ให้ยายบิวร้องเพลงอย่างไรครับเพลง
เอาเลยบอก
แม่นครับ
โอ้ย กรรมการเบอร์ละเด้อ ป่าเมียมาเลยป่าเมียมาเลยอาย ใจบ่ใจบ่ลับลับล่อล่อน้องละว่ามันเจย อย่ามาคบซ้อนมันบ่ดีอายเอ๋ย อยากได้อีหลีป่าเมียพี่มาเลย สิทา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 เด้ออายเอ๋ยเป่าไปป่าเมียมา โอ้โห สุดยอดค่ะ
ขอบคุณครับ
โอเค เสียงดี เต้นดี รู้จักแบบจัดระเบียบร่างกายตัวเอง บุคลิกภาพดี ยังไงก็ เป็นกำลังใจให้มารอลุ้นกันนะคะ ขอบคุณมากๆโอ้โหมา
ขอล่ำอีกก่อนหนึ่งได้ป่ะครับขอนแก่น
ลำมาเลย มีเท่าไหร่ใส่มาลูก
สายพ ยอมล้มตาล คันสำเนียงบ่หวานพระคุณท่านอย่าเฝ้านาย เสียงนี้แม่ล้านสาย ของคุณยายแต่เขา เล่ายองของละมน
โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะขอให้โชคดีค่ะ
ขอบคุณครับ